ต้องบอกว่า ใครที่ใช้สกินแคร์อะไรอยู่ก็ตาม แต่ลืมใช้กันแดด เชื่อไหมว่าใช้ยังไงก็ไม่เห็นผล วันนี้นะคะ ถ้าคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่ใช้ครีมอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะ ที่ใช้อยู่ตอนนี้เห็นผล คุณต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุโดยการเลือกกันแดดที่ได้ประสิทธิภาพจริงๆ ต้องบอกว่ากันแดด Y8 ตัวนี้ค่ะ เป็นตัวที่ช่วยปกป้องไม่ใช่เฉพาะจากแสงแดด UVA UVB และ UVC นะ กันแก่ กันเหี่ยว กันเขาเรียกว่าความหมองคล้ำ ความไหม้ ความผิวไม่ชุ่มชื่นนะคะ กันได้หมด และสิ่งสำคัญคือมันกันได้ทุก UV นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอินฟราเรด ไม่ว่าจะเป็นแสงสีฟ้าจากโน้ตบุ๊ก จากจอคอม จากมือถือ จากไฟสตูอะไรต่างๆ คือกันได้หมด และสิ่งสำคัญคืออะไรรู้ไหม กันแดดในตลาดที่พิสูจว่ามีประสิทธิภาพกันได้แบบมีเขาเรียกว่าใบการันตีอะหาได้น้อยมากๆ Y8 เราก็เลยอยากที่จะบุกเบิกตลาดสกินแคร์ให้เขาเรียกว่าซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคนะคะ ให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ดีกว่านะคะ คือตัวนี้เป็นกันแดดที่มีค่า SPF 54 บวก ซึ่งเต็มสูบเลย และสิ่งสำคัญคือเรา test กับมหิดลนะคะ ค่าที่จับวัดได้คือ 150 นะ แต่อย.ให้เคลมหน้ากล่องได้แค่ตัว SPF 50 นี้เท่านั้น และประเด็นสำคัญเนี่ย มันไม่ใช่แค่กันแดดได้ทุกแดดนะคะ คนที่ออกแดดหนักๆ อันนี้คือเอาอยู่มากๆนะคะ คนที่อยู่ในออฟฟิศก็เอาอยู่ ไม่ใช่แค่กันแดดได้มีประสิทธิภาพจริงๆ แต่มันทำให้ผิวเราอะหลังจากที่มันออกแดดแล้วอะมัน burn มันแห้ง มันสูญเสียความชุ่มชื่น ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยเพิ่มออกซิเจนในผิว ช่วยบำรุง เราใส่สารตัวที่ได้รับรางวัลนะคะ Innovation เป็นรางวัลIn Cosmetic นะคะ เป็นเหรียญทอง Infagard ตัวนี้ปกป้องได้ทุกมลภาวะ แสงสีฟ้าทุกอย่างคือเอาอยู่หมด และสิ่งสำคัญคือปกป้องได้ลึกระดับ DNA นะคะ เนี่ยเป็นงานวิจัยของสารนะคะ ต้องบอกแบบนี้ ทาเสร็จอะทุกคนรู้ไหมสิ่งที่ยากที่สุดในการทำกันแดดจะทำยังไงให้มันกันได้จริง แบบไม่มโนแบบมี paper แบบมีตัวการันตี แต่มันยังคงทาไปแล้ว ไม่หนักผิว ไม่โบ๊ะบะ ไม่แบบโอ้โห แบบผิวแบบเยิ้มมาเลย อันนี้คือยากที่สุดนะคะ กันแดดตัวนี้เป็นกันแดดที่กันได้จริง และลงบนผิวแล้วสบายผิว และตอนเช้าถึงเย็นก็คือเอาง่ายๆยิ่งทาผิวยิ่งฉ่ำผิวละเอียดมากนะคะ ใครที่ตามหากันแดดที่ 1 เลย กันได้จริง 2 มีฟื้นฟู มีบำรุง มี after sun นะคะ ไม่ใช่กันได้แค่แสงแดด กันแก่ กันเหี่ยว กันผิวแห้ง กันการเป็นฝ้าเป็นกระ ต้องได้ตัวนี้นะคะ และราคาต้องบอกว่าราคานะคะ 1 หลอดจะอยู่ที่ 120 บาท แต่วันนี้โปรโมชั่นคุ้มมาก มีเพียงแค่100ชุดเท่านั้นก่อนของหมด ใช้ดีจริงๆ ใช้แล้วหน้าแบบนวลเนียน แล้วจะบอกว่าทาเสร็จเหมือนผิวดีมาตั้งแต่เกิดเลย 4 แถม 1 420 บาทนะคะ ตกหลอดละประมาณ 200 กว่าบาท 200 กลางๆนะคะ คุ้มมากๆ ใครที่อยากให้ผิวเราแบบ เอาง่ายๆ ใครที่แบบว่าไม่ชอบ รองพื้น ไม่ชอบให้ผิวดูเหนอะหนะ ผู้ชายผู้หญิงใช้ได้ ต้องโดนเบอร์นี้ค่ะ รีบจิ้มเลยนะคะ ตะกร้ามีแค่ 100 เซตเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ
พี่เป้ขอชูอีกทีค่ะ ชูหากล้องหน่อยโอเค
อ่ะ ตรงนี้ไป